โอเค มาแล้ว เมื่อกี้ตัวสตรีมมันหยุดหยุดเองของมันเองเลย งงว่าหยุดทำเพื่อ ฮิวรถให้โอมาด้วย ไป ทำไมแท้งมาอยู่ข้างล่างวะ <laughs> แท้งอยู่ข้างล่าง แท้ง ไม่ได้แดก ระวังในพุ่ม
Enemy ultimate. You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ไม่เป็นไร ไป เคสต้องเจอกับเคสสินะ เคสลายนี้ต้องเจอกับเคส
An enemy has
ดับ <laughs> นัดเดียวดับ
Enemy bloodbath.
เอื้อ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  เอื้อ
Double kill. An enemy has been defeated.
ใบนายต้องชนะให้ได้ เอาใบตายแล้ว ใบนายเป็นเทพนะ นายอยู่วิหารของแสงนะ ใบเกิดละ ยาก
Kratos has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่แหละ นั่นแหละ
Your tower has been destroyed. Your team
อ่า ป้อมแตกเพราะหมึก หรือเปล่า เอ้ยวิทวิทถอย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  หิวเลยด้วยหิวเลยด้วย เออไม่ทันว่ะ ถอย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 รัวรัวเลยถอยรัวรัว ไอ้พวกนี้มึงซ่านักเหรอ มึงซ่านักเหรอเคสเออกูไปแล้ว มันก็มีเคส เคสโทรศัพท์ก็อย่าห้าวนะเฟ้ย อืมเป็นแค่เคสโทรศัพท์อย่าห้าว กูนี่แน่เคสโทรศัพท์ไปละ ไปแล้วเว้ย เคสโทรศัพท์อย่าห้าวกูนี่ไง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. The oceans are my hunting grounds. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โอ้ใบคารี
An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โหใบเก็บอีกแล้ว ใบมึงจะเก็บไปไหน สวย
Has destroyed a tower.
รู้สึกว่า ถอย ถอยเว้ย
Your team
บอกให้ถอย เดี๋ยวตายหรอก มันก็บุกเลยไม่ถอยก็บุกเลย เอาถอยถอยได้ยังกูโดนป้อมยิงแล้ว ถอยได้เลยถอยเร็วถอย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 รัวๆเลย เร็วรถบัสถอย ถอย ถอยมันมาเยอะมันมาเยอะ ผมรับ เออ ดี รับไปด้วย เคสจะตาย เดี๋ยวเคสของเกิดจะไม่ถึก เคสของเกิดถึกโคตรเลย
An enemy has been defeated. Keep an eye on Slayer. Kratos has been defeated. Keep an eye on our Sage Golem. Humans are puny. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Enemy double kill. Humans are puny. Humans are puny. I'll take this. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Retreat. Retreat.
ถอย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 เดทถอยเยอะเดทถอยเยอะน่าจะน่าจะมีตัวละครคานิกิคานิกิเดทโนตจดแม่งเลยจดให้ตายทั้งทีมเลยตอนนี้ใครฆ่าเยอะสุดไบร์ทไบร์ทฆ่าเยอะสุดไอตัวโกงก็ยังไบร์ทอยู่ดีวะเนิร์ฟหน่อย
Kratos has been defeated. An enemy has been defeated.
Our Sage Golem has not respawned.
เอาสู้ไปเลย เดี๋ยวเคสนี่อยู่ เดี๋ยวเคสเหลือป้อมให้ เคสใส่ร้อยให้ อือหือมึงเฝ้าหน้าประตูเลยมึง แล้วกูจะสู้ยังไงวะ มึงเฝ้าหน้าประตูขนาดนี้ เอาอะไรสู้เขา รวมตัว เราจะเอาบวกแล้ว พร้อมยางได้กดอันติ บวกเลยเวลามา เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ ไป บวก บวก บวกเลย บวก บวกเป็นแท้งให้แล้ว บวกเลย แท้งก็มีทั้งสองตัว บวก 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 บวกเลย บวก บวกเลย เน็ตปิงก็ไม่เป็นไร บวก เลือดมันร้อน ตายทั้งตีเอาจบเลย รอทำไมจบเลยดิ ไม่ต้องรอ จบเลย จบ จบแล้วนอน นอนแล้วเลิก เลิกเลยฮะคนใหม่ <laughs> มุกเลยวะ นึกเหรอ อืม เออ ลองไป Cubs in the best that the forward is in the by where go Your man is up by the no chance and a body so There's a own now just still be cowing just still wearing shadow super hands up better no super to lend this up tonight Now the we not going no I want you up you the best and the bone so my ninety สมนาตัวมันนาดีอ่ะสมนาตัวมันนาดีอืมอืม สงสัยคนสงสัยที่ว่าผมร้องเพลงอะไรใช่ ร้องเพลงอะไรวะ เราเล่นเพลง Shape of You ท่านจะเคยฟังนะ It's a sick boy ho already in the man Spiders in the bird the skipper in the day so try to get to know the stepping at the day แปลไทย ตำนานที่ฉันได้อ่านตำนานที่เทพนิยาย เจ้าชายคนในนิทาน พลังที่แสนมากมาย สไปเดอร์แมนคนนั้นได้แบกแบนผู้เก่งไกล แต่ฉันนั้นไม่มีพลังที่เท่อย่างไร แต่เธอบอกว่าไม่ต้องคิด แล้วไม่ต้องบินขึ้นไป ไม่ต้องการ โอ้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ดีกว่า โอ้ so my god อ่างั้นจบสตรีมได้ไหมเนี่ย กูว่าคงน่าจะมีใครมาหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า ฮัลโหล แบ่งการแข่งขันต่อไหมเนี่ย อ่ะ มาใครทดสอบฝีมือเข้ามาได้เลย อ่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย ทดสอบฝีมือเข้ามาเลย เดี๋ยวเข้าหลบในนี้ก่อน <laughs> ใครอยากเข้าเข้ามาเลย ทดสอบฝีมือกับบอททั้งทีม จะดูที่จะชนะป่ะ เข้ามาเลย เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่สี่สองศูนย์หนึ่ง เข้ามาเข้ามา Come on Come on baby จะเชิญใครเชิญมาได้เลย กดเริ่มเลย แป๊บหนึ่ง รออีกคนหนึ่งมาเพื่อเป็นกำลังเสริม ไหวหรือสองคนอะ ถ้าไหวบอก ถ้าไม่ไหวไม่ต้องบอกก็ได้ จะได้เอาคนมาเพิ่ม ไหวใช่ไหม ไหวไหมอ่ะ น่าจะไหวนะ อ่ะ น่าจะไหว น่าจะนะ โอ้ไบค์อีกแล้วเหรอ กู กูมาเล่นเทพจุติ <laughs> ดูดิ ถ้าบอทได้ตัวเทพๆมา ก็อย่าหวังว่าจะชนะ โอ้โห มีโอเมน มีเดอะแฟต มีวิส มีตัวเฮียอะไรไม่รู้ สองตัวจำไม่ไม่รู้ชื่อ ไม่ยังไม่ได้อ่านชื่อมัน ฮะ เอามูราดมาเหรอ มูราดร่างสกินอวกาศ เรียกซะเสียชื่อเลยกู มูลาด ไบ โอเมน เดอะแฟต วิส ทวิสาสพ่อมด <laughs> วิทวิสาสพ่อมด ไบ เดอะ เดอะแฟต เดอะก็เดอะแฟตไฟฉาย โอเมนนี่ความหมายว่าอะไรวะ อืม ความหมายว่าอะไรวะ ตอนนี้มีคอนกับไดมอนด์นะปะทะบททั้งห้า มีแท้ง มีไฟเตอร์ มีแอสซัสซิน มีเมด มีครบทุกสาย ทีมสมดุล จะชนะได้หรือไม่ ดูกัน โอ้ มูลาด มูลาดดูท่าทางแล้วน่าจะเก่ง ไบมาฟาร์มเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มูลาดก็จะไปเคลียร์คลิป โอ้ มูลาดแรงนี่ว่า ไบก็กำลังไปสู้ ไบสู้สองรุมหนึ่ง <laughs> ฝั่งนี้ก็จะโดนเดอะแฟตกับ ตัวอะไรช่างแม่งเถอะจำชื่อไม่ได้ เดอะแฟตได้ทำการตรงนี้ ส่วนไบก็นี่อยู่ โอ้ ตอนนี้มูลาก็กดตึ๊บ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 โจมตีชวับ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 ไม่ตายฮะ ตอนนี้มูลาเลือดเหลือน้อยมาก ตอนนี้ไบก็ฟาร์มเหมือนเดิม วิทก็ ยิงคลิป เดอะแฟตก็จะตีป้อมอย่างเดียว ให้แตกทั้งหมด ตอนนี้มูลาดมาฟึบเก็บไปหนึ่งฮะ แล้วจะเก็บเดอะแฟตได้ไหม ได้ฮะ เดอะแฟตวิ่งไปหาป้อม ตอนนี้รู้สึกว่ามูลาดสกอร์นำไบแล้วนะ
Double kill.
โอ้โห นี่ดูอัตราอัตรานะฮะ Go ฟังสีแดงตกต่ำมาก เชย แดกแบตโคตรเลย อืม ตอนนี้ ไปตายหนึ่งแล้วเหรอ มูลาด ตอนนี้จะลอยป้อมแล้ว บอทมึงจะตีข้างในป้อมเลยเหรอวะ โหดว่ะ ตอนนี้จะเก็บสองไหมได้หรือไม่ น่าจะได้ เขาปล่อยให้หนี มูลาดมาปุ๊บเก็บไปหนึ่งฮะ ตอนนี้กำลังวับวับกลับบ้านอยู่ กลับบ้านไปแล้ว ส่วนโอเมนกับวิทกำลังเดินหน้าไปตีป้อมฮะ ตอนนี้ไบค์กำลังมาปุ๊บปุ๊บควบสอง ไบค์ตอนนี้ไบค์ควบสองเลยนะ โอ้โหไบค์ไม่รู้ว่าไบค์ที่เป็นคนแบบนี้ชอบควบสอง <laughs> จังหวะนี้ไบค์ควบสองชอบอ่ะ เดี๋ยวแฟตตายอีกรอบไหมตายอีกรอบ เดอะแฟตตายห้าวิทตายห้า
Tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed. Legendary! Double kill! A red team tower has been destroyed. Legendary! Legendary! Dragon has been defeated. Legendary! A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed. Legendary! Double kill! Legendary!
ทดสอบประสิทธิภาพตัวละครโหดมาก แค่น้ำจิ้มนะ ลองจะลองมาแข่งดูดิ ว่าอะไรดีนะ เอาเป็นใครมีฟอเรนก็แข่งฟอเรนฟอเรน จะดูดิ ใครจะโหดสุด <laughs> มาเลย ฟอเรนฟอเรนนะ เอาแต่ฟอเรนฟอเรน เอาแต่ฟอเรนติโนฟอเรนติโน รู้จักป่ะฟอเรนติโน จะเอา skin อะไรก็เอามา อืม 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 โอเค น่าจะถึงเวลาสมควรแล้ว งั้นขอปิดสตรีมเพียงเท่านี้นะฮะ บาย งั้นเจอใหม่ในพรุ่งนี้นะ ตอนเวลาหนึ่งทุ่ม บาย